อันนี้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับตู้ตู้ควบคุม ที่ภายใน อันนี้อาจจะพูดคร่าวๆก็พอ
ตู้ภายใน อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ
ครับ
ก็ เวลาที่เราประกอบใช้งานนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ของเราเนี่ยเป็นโซลาร์ปั๊มเป็นวงเล็บ วี เอฟ ดี นะครับ ต้องอย่าลืมนะ วี เอฟ ดี นะครับ แล้วก็ จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเรา ประกอบสองระบบก็จะมีทั้งเบรกเกอร์ เอ ซี และเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ เพื่อที่เอามาป้องกัน ในการติดตั้งก่อนที่จะเข้าไปอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะว่าเวลาติดตั้งจริงเราก็ต้องเช็คไฟขาเข้านะครับ ว่าแรงดันไฟนะครับ ถูกต้องตามที่มาไหม บวกลบถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็ให้กลับขั้วให้เรียบร้อยก่อนเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ก่อนก่อนที่จะ on ไฟนะครับ แล้วก็ข้อ สี่ กับข้อ ห้า นะครับ ก็จะเป็น Surge Protection นะครับ ดี ซี และ เอ ซี นะครับ ตัวนี้มันจะ ทำหน้าที่ป้องกัน ถ้าทั่วไปเขาเรียกป้องกันฟ้าผ่านะครับ แต่จริงๆแล้วมันป้องกันกระแสไฟกระชากนะครับ เกินเกินแรงดันที่มันกำหนดนะครับ มันก็จะ บายพาสนะครับ ลงกาวทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไว้ก็ป้องกันได้ค่อนค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีฟ้าลงฟ้าผ่านะครับ อยู่ที่บริเวณรอบข้าง แต่ถ้าโดนจังๆนะครับ ก็เสียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าโดนจังๆจริงๆนะครับ แล้วก็ข้อหกเนาะก็จะเป็น ข้อต่อ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ตัวนี้แหละที่เอาไว้ใช้งานต่อกับสายโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะ ตัวนี้เวลาต่อนะครับ ก็จะมีเครื่องมือเฉพาะนะครับ เป็นพวกคีมย้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณภาพของข้อต่อไม่ดี หรือย้ำสายไม่ดีนะครับ เวลาที่เราใส่ไปแล้วมันไม่แน่นนะครับ มันก็จะละลายได้นะครับ ตัวนี้เจอบ่อยแล้วนะครับ มันมันจะละลาย แต่ถ้าดีที่สุดนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เอาสายนะครับ ต่อกันโดยตรงเลยนะ จะใช้ หัวแรงบัดกรีเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ส่วนมากถ้าถ้าเกิดว่าช่างโซลาร์เซลล์เขาทำเขาติดตั้งเองนะครับ หรือใครเก่งๆเขาเขาทำวิธีนี้หมดนะ มันจะรีดประสิทธิภาพ ของแผงโซลาร์เซลล์ได้เต็มที่ เพราะว่าลดข้อต่อนะครับ น้อยลงนะครับ เรื่องสายไฟเนี่ยมันก็ต่อกันได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วก็ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดก็จะเป็นสายโซลาร์เซลล์ เป็นสายเฉพาะของโซลาร์เซลล์เลยนะครับ เป็นชนิด พี วี หนึ่ง เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฉนวนนะครับ กิงลองซูมลงไปให้ดูหน่อยครับ
ครับ
ฉนวนของของสายตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสองชั้นนะครับ ชั้น ด้านนอกนะครับ กับด้านใน แล้วก็ สายมันจะเป็น ตัวนี้มันสามารถรับรอง ได้สูงสุดอยู่ที่โวลต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์นะ
สูง
โอเคครับ อันนี้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ที่ประกอบสำเร็จนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์จากหน้าเมื่อกี้นะครับ เข้ามาเข้ามาประกอบนะครับ
อืม
ต้องซูม
ซูมไปดู
ลองซูมให้ดูตัวอย่างหน่อยนะครับ
ครับ ก็สามารถติด timer ตรง ตรงแถวๆนี้ได้เนาะอ่าประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหารูปตัวอย่างให้ดูนะครับ
อืม แต่
อ่า ตัวนี้
แต่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องคิงเปิดให้นะครับ ส่งเข้าไปในไลน์นะ
แต่แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันมันแค่เปิดปิดปั๊มแค่โซนเดียว นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือก็คือแค่ตัวมันเอง
อ๋อ
แต่ถ้ามันมีสี่โซนห้าโซนอ่ะบางทีอุปกรณ์มันเยอะมันต้องแยกตู้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับจะจะแยกตู้นะครับ
แต่ถ้าว่าโอเคแค่คุมปั๊มแบบเปิดครั้งเดียวโซนเดียวอย่างเงี้ยโอเค ไม่ต้องมีก็ได้นะครับไอ้พวกจริงลูกนี้
อ่า ลองเปิดไปนะครับ
อันนี้ไม่มี timer เลย
เห็นไหม
อ๋ออันนั้นเป็น timer เป็น timer
เห็นบอร์ดข้างๆไหม
อันนี้เป็น timer แบบ LoRa นะ
อ่าไม่ใช่ครับ
ไอ้ไปไอ้
อ่ะอันนี้เป็น ไอ โอ ที นะครับ เป็น timer ไอ โอ ที หมายถึงว่าเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาได้นะครับ ก็แค่บอร์ดตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ สั่งงานให้อินเวอร์เตอร์ทำงานเลยทันทีนะครับ
แค่
นี่แค่แค่เล็กๆแค่นี้แหละแล้วก็ถูกถูกกว่า
เล็ก
timer ด้วยซ้ำถูกพอๆกับ timer แหละ ตัวนี้ตัวละประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทมั้งสองร้อยสามร้อยไม่เกินนี้นะครับ
เห็นอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เป็นแผงวงจรที่ลูกศรชี้นะครับ
หลอดสีเขียว
บอสีเขียวอันนี้เป็น timer
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้
มันก็มี timer หลายแบบนะครับ จะเป็น timer แบบ ไอ โอ ที หรือจะเป็น timer แบบนาฬิกาก็มี
ใช่ครับ
ก็ลองไปประยุกต์ใส่เอานะครับ ตามความเหมาะสม แต่แค่ให้ให้ให้ดูองค์ประกอบภายในตู้ว่า เวลาอินเวอร์เตอร์มันไปวางแล้วนะครับ
อืม
เบรกเกอร์ surge อ่าเบรกเกอร์ ดี ซี เบรกเกอร์ เอ ซี surge แล้วก็รีเลย์พวก นี่มันก็จะเต็มตู้แล้วนะ ถ้าจะไปใส่ timer หลายๆโซนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่เหมาะนะครับ มันเป็นไฟแรงดันต่ำ
ใช่ครับ
พวกพวกพวก timer นะครับ
อันนี้ก็สามารถประกอบได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพียงแค่ว่า
แต่ถ้าตู้ใหญ่ๆนะ
เวลาที่การซ่อมบำรุงมันก็จะยากยากต่อช่างหน้างานนิดนึงนะครับ
ยาก
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตู้เนาะขอขอขอ ให้เห็นหน้านั้นแหละครับ โอเค อันนี้เป็นการเลือกซื้อนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้เหมาะสมกับปั๊มน้ำ อ๋อตะเลือด อ๋อโอเคมาละ
เราต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง
จะต้องวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้น่ะ มันจะต้องดู หลักๆเลยก็คือปั๊มน้ำเป็นหลักนะครับ เป็นเป็นกำลังกำลังของมอเตอร์เป็นหลักนะครับ ปั๊มปั๊มน้ำนั่นแหละว่าเราจะใช้ปั๊มน้ำกี่แรงหรือกี่วัตต์นะครับ ตรงนี้ มันก็จะเอามาเปรียบเทียบว่า เอ่อจริงๆแล้วเราจะดูดูขนาดแรงแล้วก็กระแสนะครับ เป็นหลักเนาะก็คือวัตต์กับ แอมป์นะครับ วัตต์กับแอมป์เป็นหลัก เราก็จะไปหาอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นแรงดันไฟนะครับ ที่ จะใช้ นะครับ ที่จะใช้หมายถึงว่าปั๊มของเรานะครับ เอ่อเป็นขนาดกี่โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ขาเข้านะครับ Input นะ หม้อมิเตอร์เป็น Single Phase หรือ Three Phase นะครับ แล้วก็ความถี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ โอเค ถัดมานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ขาออกเนาะ ไฟขาออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไปหาปั๊มน้ำนั่นแหละนะครับ ปั๊มน้ำ ขนาดน้ำหนัก ตัวนี้ส่วนมากมันก็จะเล็กๆนะครับ
แต่มันมีบางรุ่นใหญ่มากเลยนะเต็มตู้ล้นตู้ก็มีนะ
ถ้า ถ้าไอไอตัวใหญ่ๆนะครับ มันเกิน เกินสามสิบแรงไปแล้วนะครับ มันจะใหญ่ไม่สามารถเอาเข้าตู้ได้
ก็ก็ต้องก็ต้องคำนึงถึงแต่ถ้าโอเคถ้าแค่สามสี่แรงก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่ผมแค่พูดกรณีที่แบบ
นะครับ ใช่
ไปเจอตัวใหญ่ๆแล้วจะมาประกอบใส่ตู้อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มันจะต้องแยกตู้แล้วนะเพราะมันมันมีใหญ่มีขนาดใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ อืม
นะครับ
แล้วก็ ถ้าเราติดอินเวอร์เตอร์นะครับ สภาพแวดล้อมก็ทำโรงเรือนนิดหนึ่งนะครับ โรงเรือนมิดชิดไม่ให้ฝนสาดนะครับ เพราะว่ารอบข้างถ้าสังเกตนะครับ ก็จะมีพวกพัดลมระบายอากาศพวกนี้นะครับมันก็จะดันเข้าดันออก
ดันเข้าดันออก
อืม
ระบายอากาศช่วยมันครับ
ใช่ครับ
มันอาจจะมีความร้อนสะสมอยู่ในตู้
ความร้อนสะสมหรือบางทีถ้าฝนตกมันก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามันโรงเรียนไม่ดีนะครับ
ความชื้น ครับ
แล้วก็ราคาเนาะ
นี่คือสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเนาะก่อนน้ำหนักขนาดสภาพแวดล้อมการรับประกันราคานะครับ
ใช่ครับ
เวลาเราไปซื้อเราก็ต้องคิดถึงปัจจัยพวกนี้ อยากจะให้รู้พื้นฐานก่อนว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าจะซื้อได้เลยนะครับแต่ต้องคำนึงถึง สเปคของมันไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำแผงอินเวอร์เตอร์และอื่นๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวข้อนี้น่าจะผ่านเนาะ เมื่อกี้เราจบไป สามกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือปั๊มน้ำ
ครับ
แต่ยังไม่ได้รวมคำนวณนะเพราะจริงๆการบ้านวันนี้ผมผมผมมี
<chuckles>
มีให้กรอกอีกนิดหน่อย แต่จะเป็นเรื่องของปัจจัยที่ในการกำหนดประสิทธิภาพสเปคของปั๊มน้ำ
ครับ
ครับ
ครับผม
อันที่สองก็คือแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเราได้ปั๊มน้ำเราถึงจะได้แผงนะครับ อันที่สามก็เป็นอินเวอร์
เป็นอินเวอร์เตอร์ ส่วนกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่จำเป็นในระบบน้ำนะครับ ซึ่ง ระบบน้ำที่ดีเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ ต้องรู้จัก หลายสิบตัวอยู่เหมือนกัน ก็จำเป็นนะครับจำเป็นมันช่วย ช่วย protect อ่าช่วยให้ทำงานได้ให้ปั๊มน้ำระบบสูบน้ำเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็ช่วยป้องกันเนี่ย protect ก็คือป้องกันนะครับ อืม อย่างยกตัวอย่างอุปกรณ์ตัวแรกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น standard ที่ที่หลายคนก็รู้จักอยู่แล้วก็ใช้กันนะครับ เป็นแพลอยปั๊มน้ำ
ครับ
นะครับ เป็นแพที่ ลอยปั๊มน้ำระบบสูบน้ำที่ให้เกิดความคล่องตัวป้องกันการเสียหายจากสิ่งสกปรก เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานยืดอายุการทำงานของปั๊ม
ประสิทธิภาพในการทำงานยืดอายุการทำงานของปั๊ม
ป้องกันสิ่งสกปรกยังไง เพราะบางทีมันออกไปกลางน้ำไง
ครับ
ไอ้พวกผักพวกอะไรมันอาจจะไม่อยู่ใกล้น้ำไง
อ๋อ
กลางน้ำมันอาจจะแบบสะอาดใสกว่า น้ำใกล้ๆฝั่งมันจะขุ่นกว่าอะไรประมาณนั้น อืมแล้วก็ ทำให้ อ่า เหมาะสมกับแหล่งน้ำที่มีความผันผวน แล้วก็สะดวกในการเคลื่อนย้าย บางทีจะย้ายก็แค่ต่อท่อล็อตข้างหลังแล้วก็ลากแพไปได้เลยนะครับ
ครับ เพราะว่าเราก็ใส่เป็นหน้าแปลนไว้เนาะ
ใช่ใช่แพส่วนมากตรงด้านหลังนี่เป็นหน้าแปลนนะครับ
รูปรูปตรง
ก็ย้ายไปได้นะครับ ย้ายย้ายออกเลยขันน็อตออกแล้วก็ลากแพไปเลยอยากไปตรงไหนก็ไป นะครับ นี่มาดูข้อดีของมันนะครับ ระยะดูดสั้นทำให้ปั๊มน้ำทำงานเต็มประสิทธิภาพ สั้นจริงไหม เนี่ยครับ
เป็นเม็ดหนึ่ง
นะครับ ทีนี้มาดูข้อดีครับ สั้นจริงไหม
เมตรหนึ่ง
เนี่ยครับ
ครับ
ลงเมตรหนึ่ง อ่า แล้วก็ ปั๊มน้ำขึ้นลงตามระดับน้ำ นะครับ เช่นน้ำขึ้นน้ำลงมันก็จะขึ้นลงลดลด head loss ความหมายคือถ้าถ้าช่วงที่แบบ น้ำแห้งใช่ไหมครับ
ครับ
ระยะท่อดูดก็จะลึกลงไป
ก็ต้องใช้แรงดูดมากขึ้น
ใช้แรงดูดมากขึ้น ถ้าเราติดตั้งบนฝั่งนะ
อืม
เวลาน้ำนานผิวน้ำมันลดลงมันก็จะแรงดูดใช้มาก แต่ถ้าเป็นแพเนี่ย มันลดระดับมันก็
ท่อดูดก็อยู่เท่าเดิม
ก็อยู่ท่อดูดก็อยู่เท่าเดิมนะครับ
ครับ
head loss ก็จะเกิดขึ้นน้อยในท่อฝั่งดูด
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวกังวลว่าน้ำจะท่วมปั๊มนะครับ
ยกเว้น
ยกเว้น
ทุ่นผักทุ่นทุ่น
ทุนทุนรั่ว
ไอ้
หรือบางคนทำเองแล้วแบบทำฐานน้อยๆนะครับ
ถ้าไม่
แล้วหลังคาสูงๆลมมาลมมาตีปุ๊บปั๊ม
เออ
ปั๊ม ไม่ได้ช่วยให้ปั๊มอะไรเลย คือบางคนทำทุ่นสี่อันนะครับ แล้วทำหลังคาสูงพอ พอช่วงปกติเนี่ยไม่ได้เป็นไรหรอก
อืมอืม
แต่ช่วงฤดูฝนพายุลมมาน่ะโอ้โหพัด พัดแพคว่ำเลยนะครับเพราะว่ามันต้านลมแล้วฐานมันไม่ใหญ่
ครับ
ดังนั้นฐานฐานของแพต้องใหญ่นะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวลงทุนกับมันนิดนึงเนาะตรงนี้
ไม่ต้องกรอกน้ำบ่อย เพราะว่าท่อดูดมันอยู่ใกล้น้ำใช่ไหมครับมันก็ไม่ต้องกรอกน้ำบ่อย
ใช่
เวลากรอกก็กรอกง่ายนะมันกรอกเต็มเร็ว
ใช่
แต่ว่า ต้องต้องมีเรือพายไป
หรือทำเป็น
สะพาน
สะพานก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ทุ่นถี่ๆมันก็ เติม
ก็เดินเหยียบเหยียบเดินไม่ได้นะ
เติม เหยียบเหยียบได้แล้วนะครับ
การขโมยได้ระดับหนึ่งก็เคลื่อนย้ายขึ้นลงยาก บางคนบอกว่ากลัวขโมยขโมยปั๊มนะครับก็เอาไปลอยแพ แต่ถ้าคนจะขโมยมันก็ขโมยได้นะครับลากลากเข้ามา โอเคนะครับ แต่จริงๆข้อดีเยอะอยู่นะครับ ตามที่ว่าเนี่ยหลักสูตรก็คือระยะดูดสั้นทำให้ปั๊มทำงานเต็มประสิทธิภาพเนี่ยตรงนี้สำคัญสำคัญสุดนะครับจำเป็นมาก มันจะลดความสูญเสียเรื่องปัญหาการซ่อมในระยะยาวได้นะครับ เรื่องของพวก cavitation เรื่องของฟองอากาศที่แบบระยะดูดมันไกลมันอาจจะทำให้มีฟองอากาศเข้ามาทำให้ใบพัดปั๊มเป็นรูอะไรเงี้ยครับมันลดลงได้ตรงนั้นครับ